เติบ เพราะว่า
โดย
มันแสนกว่าอยู่แล้ว
ลูกก็ขอกราบแม่เด้อ แม่เด้อ ที่ช่วยลูกทุกสิ่งทุกอย่าง
โดย
และขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อแม่เด้อ ที่ต่อเติมเฮือนซานให้ลูกก็ได้ เกาะตัวนั้นออกแล้ว บัดยังเกาะระเบียงหน้าอีก ก็ขอให้แม่
กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่กุสู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเนาะ ว่า FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ บ่ได้มาสองมื้อทางนี้ มาพ้อกันมื้อนี้สาวบุญก็มาอัปเดตเบิ่งทางเฮือนน้องเข็มเนาะ มามื้อนั้นพ่อเพิ่นกำลังเอาข้าวเอาหยังขึ้นผู้เดียว มาบัดนี้แล้วละบ่จั่งใด เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น พี้ ทางนี้ก็ได้ เฮ็ดคนเดียวแล้ว เฮ็ดเรียบร้อยเนาะ พี่น้องเอ้ย มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ที่ทางเพิ่นไปทางใดกันเบิดเด้ อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่เนาะ พี่น้องเอ้ย สาวบุญนี่หน้าเบี้ยวเลย ต่อตอดมื้อวานขี่รถจักรไปอยู่ดีๆ ตอนมาเฮ็ดเวียกเลยพี่ <laughs> แก้มใหญ่ข้างหนึ่ง โอเคพี่น้อง เพื่อเป็นการเสียเวลา สาวบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปอัปเดตเบิ่งทางเฮือนน้องเข็มเนาะ เพิ่นพากันอยู่เฮือนอยู่ซานเบิดคู่คนอยู่บ่จั่งใด ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนเด้อ ที่ติดตามรับชมคลิปของสาวบุญตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอบบุญขอบคุณไปทางแม่หนูคำสอน และก็อ้ายใจดี ทางมีกาให้สาวบุญเป็นสะพานบุญให้ เฮือนซานของน้องเข็มแล้วเป็นที่เรียบร้อย ทั้งห้องน้ำห้องในเนาะ จบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง วันนี้ก็สิพาไปอัปเดตเบิ่งนำกันเด้อบาดนี้ ท้องฟ้างามอีหลีพุ้นนะ เฮือนซานเพิ่นงามเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สีแจ่มใส ไปทางใดเบิดเด้ คือเม็ดอ่อนซ้อนแท้บาด โอ้ มาบาดนี้จนแล้ว มาผู้นั้น หากะเอาเสาขึ้น กับสียัวตัวหนึ่ง ฟ้าตะ เหลือเชื่อแท้นี่ ฟ้าเด้อ โอ้ บ่ได้วิดอันนั้นเนาะ โอ้ เบิ่ง โอ้ ดีเพ็บเลย เฮ็ดคักคือเด้นี่ เทพื้นเช้านี้บ่นี่
โดย
โอ้โหเทพื้นเรียบร้อยอะ
สบายดี
ไผเสือดำๆอยู่แจผู้ อ้าวคนรอ โดยอ้าวยางมาหาก่อนมาแต่ทางใดเดี๋ยวนี้
มาแต่บ้านนะก็ฮอดเหมือนกัน
เอ อหากะฮอด
แม่ จังได
<coughs> ไล่เลี่ยกันนี่แล้วเจ้าเห็นบ่ข่อยนั่งกินข้าวอยู่เอิ้นก็ขี่กายปุดรถว่าสิเอิ้นเว้ยกินข้าวนำ
ฉันก็เวเด้บ่ได้ยินซื่อ
นั่นนะ เอิ้นว่ามาเด้อมาเด้อ
ๆซั่นน่ะข่อยเข้าไปตู้อยู่
<laughs> ตู้นั้นส่งขานบ่
อาจจะส่งขาดอยู่ ส่งแซมอยู่น่าจะนานขาดอยู่ดอก
โอ้ โอ้ ป้าเต้าหัวชี เหลือเชื่อได้เฮ็ดผู้เดียวได้บ่เบิ่งนี่
คักอยู่เด้เนาะ
อ๋อ โอ้ เฮ็ดผู้เดียว
คนเดียวได้บ่เนี่ย
โดย
ผู้เดียวเลยบ่นี่
ตัวนะมึงส่งนี่
ป้าเนาะ
ย่านเอาคนอื่นมาซอยอยู่มึงส่งนี่เนาะ
เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดแบบใดนี่
เฮ็ดผู้เดียวแม่ไปเกี่ยวข้าวได้จ้ะนะ ปอดขึ้นผู้เดียว
เอาไม้ เที่ยวขึ้นเที่ยวลงบ่
เลย
บัดโมงได้ซะ
มันมุ่งก็ เอาขึ้นเทื่อละ10แผ่นกระเบื้องขึ้นไปแล้วก็ปอดขึ้นใส่ขาไว้
อ๋อขึ้นแปะไว้ข้าว
โดย
ซ่อนกันไว้
โดย
เฮ็ดคนเดียวได้เสยได้เราเฮ็ดบ่ คักปานหยังบาดนี้ บ่นั่งเล่นนั่งหัวอยู่ลุ่มบาด
โดย
แม่ไปทางใดมื้อนี้แม่เพิ่น
ไปส่งน้องต้นข้าวโรงเรียน
นั่งยังบ่เมื่อยยืนบ่
ไปนั่งครับบ่ใช่
คิดว่าอยากนั่งเนาะคิดว่าเจ้าอยากนั่งเด้อ
เอ้า ก็นั่งค่ะ
นั่นนะ
เออไปใส่ไปเกี่ยวข้าวอีก
บ่ไปส่งน้องต้นข้าวไปโรงเรียนมื้อนี้นะ
อ๋อ ไปส่งยังบ่ทันได้มา
โดย
วานนี้เพิ่นไปเกี่ยวข้าวบ่วาน
ว่าแม่นเที่ยวข้าว
อ๋อเฮ็ดผู้เดียวก็ได้เนาะว่าสิ
คักเลยข่อยว่าเนาะแบบนี้ก็เครื่องสิ
เย็นแล้วบัดนี้
นั่งลิ้นนั่งหยังก็คือสิเย็นอยู่ดอกบาดนี้
เย็นแล้วนั่งกินข้าวกินน้ำบัด
คืออยู่บ่ว่าสิ
คือคักอยู่เด้
ฮะ คักแล้ว
<laughs> เขาส่งอยู่เนาะ
ข้าวอยู่
คักอยู่คักอยู่
โอ้ เป็นผู้เฮ็ดนี่ใส่นี่ก็คักอยู่
สร้างแก้วเพิ่นแนะนำว่าเอาลงไว้ซิมันสิไคกว่าเฮาสิเอาลงมาแต่ซั่นว่าเอาลงมาซั่นมันสิสายคามันจะบังเฮือนใหญ่ว่าซั่น
เพิ่นว่าบ่
โดย
แบบนี้ได้งามเนาะแบบนี้
โดย
คือกระเทิบกระเทบเอาอีกยับเอาอีกคือสิใหญ่ๆแบบนี้เนาะ
โดย โดย
บ่ได้สีใหญ่แล้วเฮือนใหญ่แต่เก่าแต่สิว่าสีใหญ่
คือคักเลยบาดนี้ มีโต๊ะมีตั่งนั่งลิ้นกินข้าวเนาะ
โดย
บ่นั่งกินข้าวกินน้ำบัดนี้คักส่ำนี้แหละ สุดเท่านี้
สุดเท่านี้บาดนี้
ย้านแต่ เว้าหลอนๆย้านแต่ตายป้าเท่านั้น
ย่านได้ตัวเดียวนะบาทนี้
เพื่อนกับผู้ใหญ่เฮ็ดให้นี่ย้านตายป้าเบิดเท่านั้น
โดย
ย่านได้ตัวเดียวบาทนี้
บ่สิเอ้ย เนาะ
คักครับ
อายุยืนไกลอยู่
ข้อยยังสิได้สิฮอด50 60ก็ให้อยู่ดอกข้อย
ว้า เว้าไปทั่วที่ เอาเป็นร้อยเลยแหล้วข่อย
บ่ฮอดพุ่นดอกข้อยย้านอยู่ลำบากผู้อันผู้อยู่นำ
เอายังหน่อยเถอะเนาะ
จะลำบากบ่
เอ้าเนาะ อันฮอด100มันก็สิ
หัวคอนบ่
หัวค้อนไปบ่ได้ ย่อโจมเขา
เออ
<laughs>
คักแล้วบัดนี้ เพิ่นเทพื้นก็เทเช้านี้
โดย
บ่ได้มาเมื่อวานมื้อซืนนั่นก็มาอยู่หน่อยหนึ่ง
ยังใหม่ๆอยู่เลยสะบุญเด้ย
ยังร้อนๆบ่
ยัง
ใหม่ๆเหยียบนี่
ยังบ่สมัคร
ลุกปุ้ยอยู่จัก
ลองดู
ฮะ
ไปลองดู
ไปมาได้บ่
<laughs> มาไว้เบิ่งดู
<laughs> นี่ห้อยตีนบ่ซีเด้อสิบ่
จื่ออยู่บ่ เออว่าสิได้นี่
เก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะ
ของแบบความทรงจำบ่
คักแล้วนี่มันแห้งก็หามโต๊ะไปบัดนี้
เออความทรงจำ โดย
นั่งกินข้าวกินน้ำเฮ็ดกินแล้วก็ย่อมากินอยู่นี้
โดย
เวลาแขกคนมาอยู่เฮือนก็นั่งหั่นเนาะ
โอ้
โดย
คักแล้วงามนะนี่เฮือนข่อยยังบ่ได้คักปานนี้
แม่นแท้ เพิ่นข้อยบ่มีฮอดบ่อนสินั่ง
เฮือนข่อยมีแต่ใต้ดินเฮือนข่อยใครเข้าไปทางในคืออันนั่นนี่แหละ
อัน ถ้ำ
เออเป็นถ้ำเด้
เป็นถ้ำเลย
ทางนอกมันสูงเด้ทางในเป็นโกนบาดนี้
โดย
ก็คือเฮือนใต้ดินนี่แหละ
แบบคือ
เวลาเข้าประตูก็ค่อยก้มเข้าแล้วถ้าบ่ค่อยก็หัวต่ำบาดนี้
โอ้แต่วันเกิด
เป็นทางในต่ำกว่าทางนอก
มื้อวันเกิดเจ้ามื้อน่ะ
อา
หัวข้อยเกือบลุ
ภาษีแหกมานติเอ้าแต่กี้เฮือนเฮาน่ะมันสูงกว่าทางบัดนี้เพิ่นถมทางขึ้นถมขึ้นแล้วทางมันสูงกว่าเฮือนแหละก็เลยเอาขี้ดินมาใส่เดินบาดนี้
เออ
มันก็เลยสูงกว่าเฮือนเดินน่ะบัดนี้
เออ
มันก็เลยเป็นใต้ดินบาด
กี้เฮาเฮ็ดเรือนก่อนทางเนาะแต่กี้ทางวัดบ่สูงบัดแต่กี้
แม่นๆเดี๋ยวนี้อั่น
โดย
ทางสูงกว่าเฮือนเพิ่นถมสามเทื่อพู้นเนาะ
ทางสูงกว่าเรือนบัดนี้ แม่น
แต่กี้เพิ่นบ่ได้ถม
โดย
โมงจักมื้อเฮ็ดผู้เดียวนี่
คาบเดียวเลย
คาบเดียว
โดย
มื้ออันข่อยเอาไม้มาน่ะแล้วเลยบ่ขึ้นขาวมื้อน่ะ
ตอนเช้าตอน โดย โดยเจ้าโทรมาแล้วก็โดยแล้วมื้อนั้นแหละขึ้นข่าว
รวมแล้วก็ตกอยู่มื้อหนึ่งนะนี่
โดยคันว่าเพียบพร้อมแม่น
ทั้งขึ้นขาวทั้งขึ้นหยังบ่สีเอ้ย
เริ่มต้นน่ะแม่นมื้อเดียว
มื้อหนึ่งเนาะ
โดยคาบเช้าก็ขึ้นไม้คาบแลงก็ขึ้นกระเบื้อง
ถือว่าเรียบร้อย
ถือว่าอยู่ได้สมบูรณ์นะเขาว่าเนาะ
ไป
เจ้าโทรมาวานนี่ ข้อยยังบ่ทันขึ้นซ้ำยังบ่ทันโมงซ้ำ
อานาทันได้โมงบ่
โดย
โทรมาถามเพิ่นเมื่อวานนี่มาถามตลอดเราบ่ได้มาก็ได้
แล้วก็บ่ทันได้เที่ยงซ้ำแล้ว
อ๋อ คักๆเนาะคันเฮ็ดก็ได้ โอ้เนี่ยใหม่ก็ มีแต่นั่นเด้ย้านมันนั่น ไม้สาดใส่คักเด้เพิ่นเฮ็ดเบิ่งมาทางพี่ เบิ่งสิเข้าเลาะเบิ่งทางในเรือนก่อนเด้อพ่อน้องเข็ม
โดยโดย
เบิ่งสิเข้าเลาะไปทางในเรือนก่อน ย่างเข้าไปเบิ่งในเรือนขออนุญาตเข้าในเรือนก่อนเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นกัน คือคักปานหยังบาดนี้ เด้อโอ้ เสากับเสาไม้อันนี้ลูกคักไม้จิกเนาะไม้แก่นโอ้ย
โดย
คักกะลีบาดนี่ โอ้ซื้อเขานี่ก็แพงแต่ได้ไม้แก่นนี่
แพงโดยไม่แก่นมันสิทน
แต่ว่าเป็น
มันทนกว่าปูนทนกว่าผ้าปูนได้
อันนั้นพุ่นไปจ้ะ แม่ โอ้คักคือหยังนี่แก่นมันไงเบิ่งเข้าในเฮือนก่อน นี่เด้อเบิ่ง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  เรียบร้อยเรียบร้อยช่องในเฮือนได้ พี่บ่อนอยู่บ่อนนอนเพิ่นนอนแล้วเพิ่นก็เก็บกู้ไว้ ทางแม่น้องเข็มพี่ เพิ่นนอนแล้วเพิ่นก็เก็บไว้ เฮือนซานของเพิ่น เฮือนซานของเพิ่น เด้อ คักอีหลี อันนี้ห้องนอนน้องเข็มนี่ เข็มนอนนี้ พี่ มันอยู่บนนอน ห้องนอนน้องเข็ม เบิ่งเข้ามาเบิ่งห้องน้ำก่อนบาดนี้ เจ้า ฮึบห้องน้ำเพิ่น บ่ทันได้ใช้การ เฮือนซานเพิ่น ใส่ฟืนใส่ไฟเพิ่น ครับ เฮือนซานลาดแฟดประต่างประตู คักปานหยังบาดอุ้ย เฮือนก็ได้ ทางห้องน้ำอ้ายเพิ่นนี่ก็ นี่ คักปานหยัง เพิ่นก็เฮ็ดเองเพิ่นได้ส่ำนี้โอ้ย คักละ คักปานหยังบาดนี่ โอ้ห้องน้ำห้องในก็แล้วทางนั้นก็แล้ว เจ้าว่าเท่านั้นโอ้ นี่ โอ้มีแต่ระวังนะบ่ให้มาบ่ให้ไก่ขึ้นเหยียบเด้เนาะบ่สีเนาะ โอ้
ไม้ตีนละกาไว้อยู่แล้ว
โอ้ หมายไว้แล้วห้อยตีนบ่สีใครดอก เดี๋ยวจึงเช็ดออก ชุบน้ำมาเช็ดออกน้ำโต๊ะน้ำตัง โอ้ยเนาะ เป็นจั่งใดความรู้สึกของเจ้า
หือ
นั่งแหงนเบิ่งไปนี่
คักอยู่
คักอยู่บ่
เย็นดีเด้
เย็นเนาะ
เย็นเย็นดี
คักเลยเฮือนเรา
เบิดตายอยู่บ่อยู่ว่าแล้วบ่บัดนี้
ฮะ แล้วแล้วเบิดตัวนี้แล้วบัดนี้
เฮ็ดตัวนี้บ่บัดนี้
แม่น เบิดหลายอยู่ได เฉพาะของน้องเข็มนี่ ทางเฮือนนี่ ป๊าโต มันหยังเราเฮ็ดหยังคักแท้ โต พี่ไปยังบ่สีใหญ่มานั่งพี่มันเหลื่อมใหญ่ผู้
เดือมบ่
พี่มานั่งพี่อะทางคนเข็ม
เนาะขี้ได้เด้ขี้ได้เด้
เออขี้ลายเลยแฮ่งตื่มขี้ลายแล้วเจ้าเหลื่อมมามากดู อ่ะไม่
ขี้ได้อะไรแห้งดำนี่เนาะแดงสะท้อนเถาะ
ขี้ลายมันแฮ่งตื่มยังพุ่นน่ะ
ขี้ได้แห้งจักมิน
เอาสิ
<laughs>
ระวังแน่ยันหมาขึ้นเหยียบ
โดยรักษาอยู่ยันมา
นั่งหักษาได้มันหัก
หัก
<laughs> ยันมา
กะโล
เฮาเริ่ม
ยันไก่
มันหยังนี่
จากสมัครได้เด้
เห็นบ่
แม่
สมัครแล้วทั้งพื้น
ไปเอามาบ่ปูนที่ข่อยจ่ายเงินไว้
โดยไปเอา
ป้าขึ้นราคาได้บ่สิเอ้ยช่วงนี้
อิหยัง
70,000 บาทนี่
อืม
ดีเหรอเฮือนแล้ว
แฮง
ใครถอดเฮือน
แฮงขึ้นเต็กเนาะ
ป้า
ใครถอนข่อยอยู่เฮือนแม่
เจ้าสิบ่ไปอยู่เฮือนเมียบ่
บ่อยู่อยู่เฮือนแม่
เฮือนแม่แต่หันก็บ่มีคนอยู่เนาะ
ยังมีคนอยู่
บ่มีคนนอนในเฮือนน่ะหลังมันใหญ่ก็ปึ้งอยู่
อืม
มีแต่
จักคนอยู่ในเรือน
คน
สาม
สามคน
เออ
พ่อแม่แล้วก็เฮา
เอื้อย
เท่านี้
เออลูกคนเดียวเออ
ก็อยู่แต่เขาแหละ
เอื้อยอยู่ไทยพู้น
เออ
เอื้อยเพิ่นเอาผัวคนไทย
ผัวไทย
เอื้อยเพิ่น
เลย
เลยอยู่ผู้เดียวอยู่เฮือนแม่อยู่หน้าผมบ่อยู่ซะเฮือน
<laughs>
ปลูกเฮือนไว้ให้ลูกชายเอาลูกไผ่มาอยู่เพิ่นว่า
ปลูกไว้ซื่อ
ปลูกไว้ซื่ออย่าว่ามีแต่หนูจัก
อยู่ตรงไร่ทุ่ง อยู่ตรงไร่ทุ่งนาบ่ลงไปอย่างหนึ่งเลยเนาะ
เราดูได้แม่เราปลูกผักปลูกมี
อืม
เราอยู่ น้ำผักแล้ว
เราอยู่น้ำผักปลูกผัก
เคยเฮ็ดคือว่าล่ะเนาะ
แม่น
ไปปลูกหมักโม่บ่ปีนี้
พอได้ขายผักหั้นแหละพอได้ บ่ได้ปลูกหรอกปีนี้
เป็นได้ไดว่าสิถ่าไปกินฟรีอยู่
ปลูกก็ปลูกพอได้กินนะปลูกก็แต่ว่าปลูกสุกซะดี
หมองนั่นแหล้วหมองข่อยมักมันเป็นหมากแล้วบอกข้อยข้อยสิไปจอบ
ไปตูดโลด
โอ้ยแน่นอน
ย้านแต่ ฮ้อนไปใกล้นะ
เอ้ยเนาะ เบิ่งแล้วก็ชื่นใจว่าสิเอ้ย
จั่งใดชื่นใจจั่งใด
สีทาประต่างประตูก็แบบ
คืองามบ่
เป๊ะนะแบบ
คือเข้ากัน
แจ่มแบบ
อำลำเลยเนาะ
ช่องสิบ่หลอนจักเทื่อนะเนาะ
มักอยู่ข้อยว่า
ช่องสิบ่หลอนจักเทื่อสีนี่
อัน เท่าใดก็สีนี่
ปุก 1,200
1,200เออเนาะ มีเงินมีคำพอซื้อมาทาเฮือนเจ้าก็ได้เสียบุญเด้
นะซื้อมาให้ทาให้ข่อยดีกว่า เพื่อนข่อยจักสีแดงๆก็เดือดอยู่
บ่งามเนาะ
สีแบบตีนมันนี่บ่จัก
อันตัวนี้บ่
สีซ้ำๆบ่
บ่เฮาซื้อมันบ่ได้ของราคาแพงเนาะ
แต่กี้บ่จักนะบ่รู้จักว่าสีหยังเป็นสีหยังบ่สีเอ้ย
โดย
ถ้ามาอันนี้ก็เลยรู้จักนี่ก็ก่อนสิรู้จักกับผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำเด้ว่า
เอาแบบนั้นแบบนั้นเด้อติ
สีแบบนั้นแบบนั้นแม่เด้ทางแม่หนูคำสอนเพิ่นได้เป็นผู้บอกว่า เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเนาะ
โดย
โดย
เฮาบ่เคยผ่านประสบการณ์แม่เพิ่นแนะนำว่าสีแบบนั้นเพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดมาเด้
อัน
โดย
คันสาวซื้อแม่ซื้อบ่นี่ตัวใดถูกแน่นี่
<laughs> บ่ได้คิดแล้วว่าอันมันคักเนาะคิดว่าโอ้ตัวนี้คือถูกคักว่ะ
บ่ได้คิด ว่าสิ เอาให้มันเลยเอาตัวถูก
อันนี้แม่เพิ่นสั่งว่าเอาสีนั่นราคามันเท่านั้นเท่านั้นเพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดเด้เพิ่นเคยซื้อที่ผ่านมาแล้วเพิ่น
โดย
โดย
รู้แล้วเพิ่นก็แนะนำให้เอาว่าสีแบบนั้นแบบนั้นว่าสิ แพงก็อย่านะมันดี
บัดเฮาบัดเอาถูกมาก่อน
เออเอาถือมาก่อนว่ะราคาถูกว่าติ
เอาถูกมาก่อน
คักๆๆเนาะ
จังได้รวมๆเบิดได้หมื่นเติบอยู่บ่
โอ้เฉพาะเฮือนนี่ก็ เบิดหลายเดะเฉพาะเฮือนเฉพาะของแม่หนูคำสอนนี่
โดย
รวมเบิดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปะตอกปะแตกนี่แหละนี่ทั้งต่อกระดอกงอกแงบออกมานี่ ฝากมาตลอดเนาะเพิ่มเติมเข้ามาตลอด
โดย
โดย
ตกอยู่รวมแล้วก็ตอนนั้นมีแต่แสนกับ8,000บาทนี่เพิ่มมาอีก
โอ้ ปาดโต
เพิ่มมาหลังจากอัน8,000มาเพิ่มมาอีก10,000กับ600บ่สิเจ้าก็รวมเบิ่งดู
1,600 ตะกี้108,000
แม่น
180,000 180,600 บาท
118,600 บาท เงินแม่หนูคำสอนเสียแบบเพิ่นฝากเข้ามา
โดย
ทางเรือนน้องเข็มนี่ เฉพาะจักมันยังก็ย่างบ่ลงตึงถ้วยแบบรวมกันค่ะว่าเบิดรวมแต่กินแต่อยู่
อ๋อ อัน
มันบ่แม่นน้อยๆนะเนาะ
ฮอดแสน
แบบเงินเพิ่นหลุดโถงออกมาแม่นว่ามันเสียหั้นนะ
โดยโดย
แม่นตกอยู่118,600 บาท
ปาดโต
โดย
ขนาดอันส่ำนี้ซื้อได้เนาะฮอดแสน
ว่านั่นเบิ่นซ้ำเฮ็ดใหม่พู้
โดย
แม่นอยู่มันทุกอย่างเนาะ
เพราะว่าทางพื้นมันก็เฮ็ดใหม่เบิด
โดย โดย
อันนี้เฉพาะเรือนเด้ตัวนี้บัดนี้เฉพาะห้องน้ำนี่แต่ว่าจักแม่นหยังเพราะว่าเอามาเพิ่นฝากมาเป็นเงินดอนเฮาก็
แม่น
จดเป็นเงินดอนไว้เอาไปแตกจักซื้อหยังมายุ่มย่วย
โดย
รวมเบิดอัน
จักร้อยลอน
ถ้าห้องน้ำเนาะมันก็บ่มีแต่ห้องน้ำที่เพิ่นรวมมานี่นะ
โดย
โดย
บ่เกี่ยวกับค่ายาเนาะอันนี้
เอา
โดย
ผู้ใหญ่
ว่าง่ายก็เอาแต่ห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำนี่ ก็ตกอยู่1,000ดอน
1,000 ลอน
แม่น
อ๋อ
ซื้อหั้นซื้อนี่ได้
โดย
1,000 ดอนแล้วก็มันก็เพิ่นมาแล้วเราก็ซื้อแนวกินแนวอยู่แหล้วเงิน
โดย
บัดนี้ซาเล้งพร้อมได้บัดนี้
โดย
เฉพาะซาเล้งนี่ ทั้งซ่อมทั้งซื้อนี่ตกอยู่200ดอนอ้าวตกอยู่1,200บ่สิ
200 ลอน
โดย
ตกอยู่1,200รวมทั้งห้องน้ำทั้งซาเล้ง
โดย
เฉพาะอ้ายใจดีเด้
พัน รวมทั้งห้องน้ำกับซาเล้งหรือเป็น
1,200
1,200 200 ลอน
บัดนี้บ่เกี่ยวกับค่ายาเด้สิรวมค่ายาให้ฟังแล้วบัดนี้เฉพาะค่ายาที่นั่นให้น้องเข็มมาน่ะเบิด400ดอน
อ๋อ เอาค่ายาอีกบาทหนึ่ง 4 ลอน
แม่น
โดย
1,600 ลอนโอ้ย
เคยเห็นอยู่บ่เจ้าเงินดอน
<laughs>
บ่เคยจักเทื่อ
ข้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อได้เงินแต่ชื่อฝากมาบ่ได้ข้อยก็ จดแต่ตัวเลขมันไว้ชื่อบัดเงินผัดเพิ่น
จักแต่ว่าดอนดอนดอน
ผัดให้เงินกีบบาดนี้ เพราะว่าหยังเพราะว่าข้อยคันสิเอาเงินดอนมาข้อยก็ใช้บ่เป็น
เนาะ บ่หากได้ยินเพิ่นว่าคันเหยาะอิหยังเพิ่นบ่เอาเด้อเดะ
บ่เอาได เพิ่นสิถามเราอยู่ว่าเจ้าสิเอาเงินหยังคันข้อยว่าข้อยเอาเงินดอนบัดนี้ข้อยสิเอาไปซื้อหยังบัดนี้
โดย คันข่อยตั้งบ่ฮู้นี่ข่อยยังบ่ได้จับ ยังบ่ได้จับจังนี้เงินดอน
เราก็บ่ได้จับคือกัน
เคย
แม่น
<laughs> ยันว่าได้จับ
จับอยู่แต่ของอาว
อ่า
อันนี้ ไว้
เคยเอาเสี่ยงบ่
<laughs>
แม่น
เคยเห็นอยู่นำบ่อนที่ว่าไปเอาเงินน่ะเพิ่นเห็นอยู่เพิ่นนับน่ะหากบ่ได้บายนะ
โดย
บ๊ายบายชื่อแต่บ่ได้เอา
เอาบ่ได้เอา
คันว่าตอนกระเจ้าเฮ็ดใส่ขนมเจิดได้บายอยู่ว่านั่นน่ะ
<laughs>
ก็จะคือกันบ่หรือว่าได้บายสี
เงินปลอมบ่คือใด
บ่คือบ่
ของแท้มันบ่คือของปลอมเด้เนาะ
โดย
เท่กับปลอมเนาะสิคือกัน
<laughs> ก็แยกแยะออกได้เนาะ
<laughs> แม่น
คันบอกก็ซื้อได้แล้วเนาะ
รวมเบิดก็ได้แต่เพราะว่าที่ว่ารวมกันนี่บ่แม่นเฉพาะว่าค่านั่นเพราะว่าเพิ่นฝากออกมาแล้วเนาะคาใช้จ่ายค่าที่ว่าเพิ่นเฮ็ดในเรือนในซานนี่แหละ
<laughs> โด่ย
ก็ถือว่าเบิดหลายพอสมควรอยู่ รวมทั้งของแม่ของนั่นเพิ่นก็โอ้เนาะก็หลายได้แม่เพิ่นก็หนัก หนักหนักหลายเติบเพราะว่า
โดย
มันแสนกว่าอยู่แล้ว
ลูกก็ขอกราบแม่เด้อแม่เด้อสิช่วยลูกทุกสิ่งทุกอย่าง
โดย
และขอให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อแม่เด้อสิต่อเติมเรือนชานให้ลูกก็ได้ เกาะตัวนั้นออกแล้วบัดยังเกาะระเบียงหน้าอีก ก็ขอให้แม่ อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเด้อแม่เด้อแม่ส่งมาเท่าใดขอกลับคืนหน้าแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อสา
โอ
ธุ
้
สาธุ
ก็ขอขอบคุญขอบคุณอ้ายใจดีเด้อสิยื่นมือมาช่วยห้องน้ำเฮือนไผซาเล้งยาน้องเข็มก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีได้เด้อครอบครัวของอ้ายอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเด้ออ้ายเด้ออ้ายส่งมาเท่าใดขอกลับคืนอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้ออ้ายเด้อสาธุ
โดยเนาะ
สาธุ
เราก็ดีใจนำเพิ่นเนาะว่าซี่เนาะ
โดย ก็ขอมาขอบใจสาบุญพร้อมเด้อสิเป็นสะพานบุญให้
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีทุกผู้ทุกคนก็ให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง ไปทางใดก็มีแต่คนฮักคนแพงเด้อสาบุญเด้อให้เจ้า
โดยโดย
ก้าวหน้าไป ตลอดไปเด้
โดยโดยคือกันเนาะ
อสา
สาธุ
โอ้โหมาแหกมาเด้ไก่นี่
โดย
พู
ใครแต่มันบ่นั่นเนาะ
โอ้มันได้แข็งเลยเนาะ ทางแม่น้องเข็มก็บ่ทันมาทางน้องๆก็บ่ทันได้เลิกโรงเรียน
โดย
บัดน้องมาพุ่นแหละจังสินั่งลมนั่งคุยกับน้องเพิ่นตอนนี้ก็เพิ่นยังบ่ทันมาก็มีแต่พ่อเพิ่นกับว่าสีแหล้วมานั่งเป็นหมู่กันอยู่นี่
โดย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
อ๋อได้หยังกินมื้อนี้
<laughs> กินเพียงหนึ่งนั่นบดเนี่ยมะเขือเช้านี้
เงียบไปนะ
โดย
พี่เฮาก็มากินอยู่พี่อยู่เพื่อนบ่มีแนวกิน
โดย
ก็เลยมากินอยู่หนทางพี่
บ่ยากดอก <laughs> กินหยังก็พอกินพอแล้วไป
มันสิตื่นมาสิกินโลดก็บ่อยากอีกได้ว่าสิเอ้ย
<laughs> บ่อยากสวยๆแหละ
บ่ค่อยกินโมงค่อยกินน่ะ10 โมง
นั่นแหละตื่นมานี่บ่ได้อยาก
นั่นแหละคนลางเทื่อก็คือกัน
แม่น
ลางเทื่อข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้าลางเทื่อ
ช่วงเกี่ยวข้าวเองคักกินบ่รอบต๊อบแต๊บไปกินหมักแตงมันยังไปโลด ลงให้หน้าไปโลดแล้ว
โดย
บ่คันยามเวียกนี่ อันทางครอบครัวนี่ต้องเฮ็ดเวียกก่อนได้จะกินข้าวเด้
แม่นบ่
คือ
แม่นแล้วตื่นเช้ามาต้องลงเกี่ยวข้าวก่อน
คือยามดำนานี่ต้องได้จักไร่หนึ่ง
โดย โดย โดย
จึงขึ้นมากินข้าว
แม่นแม่นยามเกี่ยวข้าวคือกัน อย่างน้อยต้องซองให้
ไร่หนึ่งหรือสองไร่ต้องได้เวียกก่อนจะกินข้าว
แม่น กินขึ้นมาแล้วก็สมมุติเนาะ
โดย คันกินแล้วจังลงบัด
เฮาตื่นนอน6
ได้หน่อย
โมงแล้วเฮาลงบัดนี้เนาะ
โดย
แม่น
ลงไปแล้ว8 โมงเฮาขึ้นมามันก็ได้เด้เวียกจังขึ้นมากินข้าวบัดนี้
โดย โดย
แม่น
กินข้าวแล้วก็ลงไปต่ออีกประมาณเที่ยงขึ้นมาพักผ่อนบัดนี้
โดยแถวบ้านนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดไปซั่นนะแถวบ้านนี่ก็ได้
คือกันคือกันเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเฮาก็ได้แม่น้องเข็มก็บ่ทันมาเนาะขอบบุญขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนเนาะที่ว่ายื่นมือเข้ามาซอยครอบครัวของน้องเข็มให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บเจ็บอย่าจนเด้อเนาะผู้ใดทางผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละขอบบุญขอบคุณไป
โดย
ทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เป็นแรงใจให้ ที่ให้เฮาเฮ็ดทุกมื้อนี้ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนก็ บ่มี
คือสิบ่มีเนาะ
ฮอดมื้อนี้บ่สิเอ้ยขอบคุณ
โดย
โดย
ขอบคุณเพิ่นหลายๆให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุทุกคนทั้งบ่าวสีคือกันเด้อไปนำกันมาตลอด
โดย
ให้ยอดวิวปิงปังเด้อบ่าวสีก็เลยเด้อ
สาธุ
มีผู้ติดตามหลายๆช่วงนี้คืออึดๆเนาะเฮาก็ได้
มันจักเฒ่าเลย
<laughs> ชักเพบ่
โดย
อ่ะไปแล้วพี่น้องไอ้พ่อกันในคลิปหน้าเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี
อ้าว สบายดี
สบายดี ขอบใจเจ้าเด้อว่าสิมาเยี่ยมมายาม
อ่า
<chuckles>